พร้อมยัง
พร้อม
พร้อมให้กันเลย
เอาละครับตอนนี้ตอนนี้ชาวแก๊ง GOA
ใส่เพลงดิ สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับพวกเรา GOA ก็กลับมาอีกครั้งนะครับในเกมสม
แล้วมึงจะแย่งกันพูดทำเหี้ยอะไรเนี่ยฮะ มึงจะแย่งกันพูดทำไม
เออว่ะผมไม่ได้คนดำเนินรายการนี่ว่ะสวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับแล้วก็อยู่กับเกม
เออเล่นยังไงวะ
อ้าว
หาละ
เล่นไงวะ
บินไม่ได้ อ๋อก็ผิดปุ่ม
อ้าว
เกมนี้นะครับก็รับบทเป็นนะครับทหารอะไรวะทหารสื่อสารปะวะ
ไม่
ฐานุควย
ทหารหัวตู้มีที่ไหน
เราอยากกินสนับสนุนปืนใหญ่
ยิง
ยึดพื้นที่เป้าหมายเอาไอสัตว์แม่งยิงตึกทั้งตึกเลย
เดี๋ยว
อ้าวใครมันทำอะไรวะน่ะ
เอาให้ตึกถล่ม
ยิงปืนใหญ่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วมึงยิงทำเหี้ยอะไร
เอาตายเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อยู่ไหนวะ
เด็กดอก
โอ้ยมดมดมด้
โอ
โอ
เออเออ้เอา
ไง
ยกระเด็น
เพื่อนเพื่อน
นั่นไง
ตายเลยเหรอ
เพื่อนกูมึงยิงตายห่าหมดอะไอ้ห่า
เดี๋ยว
ขอโทษอ้าวอะไรวะ
เดี๋ยวตายเลยเหรอเดี๋ยว
ไอ้เออ
เออ
หมด
เดี๋ยวไอ้บ้าอยู่ไหน
หมดกู หมด
เฮ้ยทำไมปืน
พอแล้ว
โอ้ยกระเด็น
หมดอย่างรวดเร็ว
เออ
เฮ้ยทำไมตายไวจังนี่มัน
เยี่ยม แบงค์แบงค์ Inferno Inferno ไม่เหมาะกับเราอ่ะ
หมอหมอหมอมันอยู่ที่มึงคนเดียวมึงอะยิงเพื่อนตายไปกี่รอบ
ไม่ตายแล้ว
โดนแมลงกัดตายเหรอวะอ๋อเปล่าเพื่อนนี่
ไม่ตายแล้ว
มึงทุกดอกไอ้เวสอีกที่
เตรียมเตรียมยาหมองกันไว้
ใครจะไปรู้ว่าพี่โจจะวิ่งตัดมาตรงปืนใหญ่พอดีวะ
เป็นโรคอะไรยิงแต่เพื่อนอย่างเงี้ย
สนุก
รอบแรกก็กูบินรอบสองโจบินสนุกพ่อเลยจัด
เดี๋ยวมันจะไม่หยาบคายแล้วไง
หัวเย็นเกมมิ่ง
ไม่ทันแล้วเดี๋ยวก่อน
เย็นแม่ง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไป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 
สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเราก็อยู่กับเกมนะครับ Earth Defense Force นะครับอ้าว
ฟอง
ฟอง
ของจริงแล้วมึงเนี่ย
รู้จักว่าอัศวินแดงีของภูมิบังเอื้อใครยิงว่าไอ้เหี้ยแม่งหน้ากู
อาร์ พี จ อาร์ พี จี
ขอโทษพี่โจ ขอโทษพี่โจแม่งผ่านหน้าผมไปเลยเมื่อกี้
อย่างนี้ อย่างอย่างนี้ต้อง อาร์ พี จี
ว่ามันต้องเข้าเรื่องเองสักนัดหนึ่งอะนั่น
ยิง
เฉียดหน้าไปนิดนึงเนี่ย
นี่มันต้องอย่างนี้
แม่งเลย
ยิงเข้าไปยิงเข้าไป
มายิงผมเลยแหละ
อ้าวนั่นไง
นั่นไง
เอา
นั่นไง
อะไรวะ
ไอ้บ้าไอ้บ้าเป็นอะไร
แม่งเลย
นี่นี่นี่
แดกหัวปีอร่อยที่ไหนนั่นไงเป็นแสงกัน
เอา
เอา
เย็นแม่งเล่นอะไรกันวะ
เอาอะไร เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กันเด็นเลยอ่ะ
แม่ง
มันตายบ่อยจังวะเดี๋ยว
พวกมึงจะยิงกูจะทำยังไง
ไอ้เหี้ยมีโคตรไกลเลยที่บังกันอ่ะ
ยิง
เฮ้ยหัวผม
เดี๋ยว
กระสุนพวกมึงล้วนๆเลยตาย
ยิงเอ อเอาให้ตายเอง <laughs> ตายเอง
โอ้ยไอ้เพื่อนที่ดีเลย
เดนแมนโดน
ตกใจอะไรยิงเออ
โดนมดกัด
ยิงบินสองรอบเลยคุณพระ
เอ้ย
เฮ้ยแต่อันนี้ไม่รู้ยิงไม่
mission fail
มันพักวะเพราะไม่ยิงมดอยู่
โดนสองรอบเลยเนี่ยมันเป็นอะไรเนี่ย
เฟ เดี๋ยวทุกคนกระจายกระจายคนละที่คนละทางดีกว่า
โจเลยอะโจนี่ตัวดีเลย
โอ้ยโดนเหยียบไอ้เหี้ยโดนเหยียบโดนเหยียบ
สองดอกอยู่ที่โจเลยเนี่ย
เดี๋ยว อาร์ พีจี
ไอ้โดนเหยียบ นั่นไง
อืม
พี่โจดูแบ็คของดาวมาก
ยิง
แต่ต้องพูดว่าต้องพูดว่าโอ้พอดีแบ็คของดาว
พร่อง
ห้องผลิตกระสุน
เป็นการยิง อาร์ พี จี ที่มันมาก เฮ้ย
โคตรเป็นพระเอกเลยพังเมืองเล่น
เดี๋ยวนะ โอ้ยตึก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 
เออช่วยด้วย
ไหนวะ
ใจเย็นๆใจเย็นๆเพื่อนี่ต้องยิงเออมันต้องยิงอย่างนี้
เออมันต้องอย่างนี้
อาร์ พี จี มันต้องยิงเร็วๆเอ้ยไม่ใช่อะไรนะ
อาร์ พี จี มันต้องยิงเร็ว
grenade launcher ทีนี้ก็อยากขวาง
ทีนี้ก็อยากขวาง
ยิง
ไอ้เหี้ย
<laughs> grenade
รถถังไม่ยิงมันเอง
เฮ้ยโอ้โหตายตายครับพี่น้อง
ยิง โอ้ย เอา ดีดีทีไปแดง
หันหลังกลับไปช่วยเพื่อนนิดนึงนั่นไงตายคู่แล้ว
นี่นี่นี่โอ้ย
เพื่อนเลยเว้ย
เดี๋ยวสิ เอื้อโดนมันกัด
โจครับ
โดนมันกัด
โจครับ
เอ
ตายหากันหมด
อ เออมันกัด
ไม่มีใครดูเพื่อนเลย
อาร์ พี จี
นี่ดูแบบของดาวมาก
นี่มันต้องอย่างนี้ มันต้องอย่างนี้โอ้ยใครยิง
มันจะผ่านไหมรอบเนี้ย
ใครยิงยิงเข้าไป
รถถังยิงรถถังยิง
เราต้องเราต้องอยู่แนวหลัง
เออ
เอา
โดนแล้ววะ
ไอ้ยิงวะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยิง
โอ้ผมวิ่งถอยเลย
เดี๋ยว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 
ไอ้ลูลู
ไอ้เลิกยิงก่อนไอ้เบสปืนโดนเพื่อนแรงอินฟอร์โน่อะ
หัวร้อน เฮือ
ยิงไม่เข้าเลยอ่ะ
โอ้มดมด
แต่เพื่อนอะโดนอย่างเยอะเลย
เออมดกัดมดกัดตายเออ
ไอ้ลูลู
โอ้ย
มึงเลิกอย่ายิงรูสักทีกูรำคาญ
นี่เท่เท่อ่ะ
แต่ตีนนี่จะคารูเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวใครมีพยาบาลบ้าง
มาเอามีเนื้อละ
ใครมีพยาบาลบ้างถอย
มีอะไร มีเนื้ออะไร
เออไม่มีใครคุ้มกันเลย
โดนอีกแล้ว
มดกัด
คุ้มกันแล้ว
เอาละ
มดกัด
พยายามคุ้มกันแล้ว
เออมาลายสัตว์กัดต่อยใช้แซมบัก
เอาพลังมาไหม ไอ้ลูลู
มึงเลิกไอ้รูรูสักทีเลยเบสยิง
เร็วเร็วเร็วเดินเดินเดิน
มันก็โดนอิสลามเล่นหรอกไอ้เหี้ย
เอาไอ้มดกัดอยู่หลังเราถังไว้
เออวะ นี่แหละได้ลูกทีมแล้วได้ลูกทีมแล้ว
โอ้โหมดลอยได้
โอ้มันลอยได้
เอ้ย
โอ้โห
ทีมเดียวกัน
โอ้ยเฉียวหัวโจนิดเดียว
เฮ้ยกระสุน
เฉียวหัวโจไปหน่อยเดียว
เดี๋ยวอยู่คนละทางนี้คนละทาง
โจ
ตึก
ถอยกลับมา
ยิงตึก
ถอยก่อน
ยิงตึกเออมด
ถอยก่อน
ถอยอยู่
เพราะพี่โจตายเอาไหม
นี่ อาร์ พี จี ไม่รู้ทำอะไรยิงตึกเล่นนี่
อ้าวโดนอะไรวะ
กำลังตามไปช่วย
กำลังตามไปช่วย
เออ
ไอ้เชี่ยวว่าว
เออมันกัดเออมันกัดเอ
เออ
เรียบร้อย
อ
ยิงซ้ำอีกนะ
ตายทั้งคู่คุณพระ
เออ เออโอ้ย
ฆ่าตายคน
โอ้โหฟาดฟาดแบบ
ตาย
ฟาดแบบไม่ยั้งเดี๋ยวก่อนเยื่อตาย
เออ
ไอ้นี่ก็ไม่ปล่อยสิ
ไปแล้ว
I believe I can I believe I can touch the sky. I think about it every night and day.
อือ นอนแห้งไว้แล้วอ้าว
เออ
ไอ้บ้าก็ตายโหปลาอะไรเนี่ย
รอบนี้ผ่านแน่นอนถ้าไม่ผ่านนี่คือกากมาก
นี่เราใช้สิ่งนี้
นี่เราใช้สิ่งนี้
นี่ปลอดภัยสุดยิง
นี่ปลอดภัยสุด
นี่ปลอดภัยเหรอเนี่ย
ปลอดภัยสุดแล้วยิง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  โอ้
โอ้
อะไรเยอะแยะเลย
อะไรเยอะแยะเลย
นี่นี่ โอ้โหอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวก่อนนะ
โอ้อะไร
นี่มันเพิ่งด่านแรกไม่ใช่เหรอวะ
โอ้โห
ทั้งเครื่องบินทั้งปืนใหญ่
บ้าไปแล้ว
โอ้โห
ไปแล้ว
รถถังโหด
เอามัน นี
รถถังยังโหด
่ ยิง
ตามอีกรอบหนึ่งฮะ
ยิง
อ้าว Ranger เออ
อ้าว Ranger กระเด็น
เฮ้ยเล่นหัวหน้าทีมเล่นหัวหน้า
เอ้า
จอจอไปเอาเพื่อน
ทีม พี่โจไปเอา Ranger แล้วไปเอา Ranger
จอไปรับเพื่อนแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอกระสุนหน่อย
ขอกระสุนหน่อย
ไม่มี
ไม่มี
เวรกรรมโอ้โห
เวรกรรม
You are on your own
บ้าไปแล้ว
บ้าไปแล้ว
ยังอยู่ตรงนี้ไม่ได้ไปไหน
โอ
ร้องเพลงร้องเพลง้
โอ้
โจพร้อมนะ ไหวใช่ไหม
มึงไหวอยู่
มึงไหวอยู่
เดี๋ยวเราสลับฟัง
เดี๋ยวเราสลับฟัง
เอ๊ะสงครามเวียดนาม <laughs> มึงไม่รอดเลยว่ะ
รอดไหมเว้ย
ตายไหมเนี่ย
ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่
ยังรอดอยู่ยังรอดอยู่
เย่ยังยิ่งกว่าแรมโบ้อีก
เสียงมันโดนเสียงมันโดนกัดอ่ะ
ยิ่งกว่าแรมโบ้อีก
เออกระเด็น
ไอ้เหี้ยนี่ก็ยิงกูจังเลย
เฮ้ย
มึงด่ากูเหรอ
เว
เปล่า
อ้าวโดนกัด
มอสมอสมันยิงได้ที่ไหนหรอ
เออ
ช่วยด้วยช่วยด้วย
ช่วยด้วยช่วยด้วย
เฮ้ยเฮ้ยยิงใส่หัวตัวเองนี่หว่าเออ
เออกระเด็น เริ่มมาช่วยหน่อยโอ้โห
เร็วมาช่วยหน่อยโอ้
ตายเหมือนกัน
กระสุนหมด ทุกคนเราขอโทษ ไปละ
มา มาทางนี้หน่อย
ไปละ
ลาก่อน
เร็ว
อ้าวเวน
อ้าวเหี้ยละ
เอาโดนมดกัดเหรอ ดีดีถลกเข้าไป
ดีดี
พยายามเข้าเวน
พี่โจถอยออกมา ถอยออกมา
โอ้
นี่
โห
เดี๋ยว
โหอะไรนะโอ้
ตายไปวะ
กูตาย
เดี๋ยว เอาด่านเอาด่านนี้ให้รอดก่อน เย้โอ้โหกระเด้ง
เย้
กระเด้งกระเด้ง
ก็ได้ก็ได้
โอเคเยี่ยมยอด
เหยียบได้แล้วเหรอ
เหยียบได้แล้ว
เหยียบอยู่เนี่ย
ตายไม่ได้
อ้าววิ่งไปแล้ว
ตายไหม
มันเหยียบไม่ได้
มันเหยียบไม่ได้
เอาให้กระสุนในนี้หมด
มันเหยียบมันเหยียบได้ไงแต่ว่ามันไม่ไหลตามเอาโจตายโจ
เฮ้ยโดนกัด ช่วยด้วย
เอ้ยแม่งโดนกัดโดนกัด
เอาเวแล้วไอเบสด้วย
โดนกัดอยู่
อ้าวแล้วปืนลั่นอีก
รายการอยู่
ตายหมดตายหมดตายหมด
อีกแล้ว
เอื้อบ้าไปแล้วบ้าไปแล้ว
เชื่อบ้าไปแล้วบ้าไปแล้ว
ฉากเมื่อกี้เลยใกล้หมดแล้วใกล้หมดแล้วเหลือนิดเดียว
เอื้อโดนกัด
เชื่อรายการ
อ้าวหมดยิงด้วย
ยังยังไม่หมดยังไม่หมด
เออ
หมดไงกระสุนเนี่ยหมด
เออ
เห็นว่าเป็นความหวังเดียวแล้ว
มาเป็นของฝั่งเดียวแล้ว
เราอยู่ใกล้กว่า
ไม่ไว้กล่องอยู่ใกล้สุดเก็บกล่องก่อน
เราอยู่ใกล้กว่า
เก็บโอ้โห
เราห่วงกล่องก่อนห่วงเพื่อน
อีนี่อีนี่ห่อแต่กล่องเลย
อีพี่บอกแต่กล่องเลย
อ๋อได้ไงมาแล้ว
มาแล้วทุกคนต้องได้กลับบ้าน
อ๋อนี่ไงมาแล้ว
รอด้วย
ทุกคนต้องได้กลับบ้าน
เร็ว
ไอ้เบสพลังหมดพอดีเลยว่ะ
ยิง
อยู่
ยิง เร็ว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 
จริงๆเอาหอมาก็จบแล้ว
เร็ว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 
ตายสักทีสิพวกนี้
หายสักทีสิพวกนี้
นั่นไง
อ้าวไอ้เบสโดนจับ
ผมเนี่ยตาย
นี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว่
เอาให้
เย็นลอย
ไปไหนวะเอาบินบินขึ้นฟ้าเลยนะ
เย็นบิน บินโคตรไกลเลยเออตรงกลางสวนกลางตรงกลางเลยครับ
โอ้กระเด็นไปนี่เลยเหรอ
นี่เป็นมาทาดอร์
โอ้กระเด็นไปนี่เลย
เป็นมาทาดอร์ล่อมด
เดี๋ยวเดี๋ยวตายแล้วพูดได้ไง
เดี๋ยวเดี๋ยวตายแล้วพูดได้ไง
โอ้โหตูด
มาทาดอร์ล่อมด
โอ้โหตูดโด่งใช่
นี่มาทาดอร์ล่อมด
โอ้ตูดโด่งเชียว
โอ้โหอะไรนั่น
โอ้โหอะไรเนี่ย
เย้เคีย
เออ ใครยิงวะ
ปืนลั่น
เอา
เอา
แล้วบินคนเดียวด้วยนะพี่โจไม่เป็นไรเลยอ่ะ
นี่เราต้องกลับมาใช้ อาร์พีจี
นี่เราต้องกลับมาใช้ อาร์ พี จี
อีกแล้วอ่ะ
นี่แหละอยู่อยู่ข้างหลังไว้
อยู่อยู่ข้างหลังไว้
โอ้
โอ้
จริง
จริง
โอ้โห วอเตอร์ฟิล
โอ้พี่โจถอยมาดีกว่า
วันนั้นฟิล
พี่โจถอยมาเดี๋ยวนี้เลย
ยิง
ของใหญ่มันมาแล้ว
จริง
ไหน
ไหน
โอ้ไกลไปไหม
โอ้ไกลเลย
อืม อภิมหารเละมาก บ้าไปแล้ว
บ้าไปแล้ว
เอ้ยมันน่าเย็ด
โอ้ยหมด
โอ้ย
ไว้นั่นน่ะ
มาแล้วบาลัมมาแล้ว
ยิงโดน
ไหน
ไหน
ขอดูหน่อย
อันนี้ขึ้นตึกเลยครับ
ขอดูหน่อย
เย้
เย้
ปืนเบสบาลัมมีปืน
เอา
เย้ได้แล้วเย
มั้งนะ
อ๋อเดี๋ยว
เกอร์
เย้ได้แล้วเยเกอร์
วิ่งกลับไปวิ่งกลับไปอยู่ใต้อยู่ใต้
มีปืนมีปืนกี่คนไม่รู้นะไม่มั่นใจเพราะว่ามันขับคนเดียวหรือขับหลายคนนะ
นี่ลงมาแล้ว
ดีลงมาแล้ว
บาลัมมาแล้ว
แปซิฟิกริมมาเอง
แปซิฟิกริมมาเอง
เออแปซิฟิกริมชัด
อืมเย้เคโคตรเท่
เย้ ก็เท่
มีปืนอ๋อไม่ไม่คนเดียวครับ
อ้าวตายคาหุ่นตายคาตึก้เลย
โอ
โอ
อ้าว้ ไปไหนแล้ว
อ้าว
เออการเสด็จทำงานไง
เดี๋ยวแล้ว
เดี๋ยวเลย
ต้องมีต้องมีคนขับมั้งทั้งนั้นน่ะ
ยิง อุ้ยหมดหมดหมด
โจขึ้นได้ป่ะโจโจโจมาขึ้นหุ่นยนต์ได้ป่ะ
อุ้ยหมดหมดหมด
ทำไมนะ
โจขึ้นหุ่นได้ไหม
ทำไมนะ
เดี๋ยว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 
เดี๋ยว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 
มด มีมดอยู่
มดมีมดอยู่
มาขึ้นหุ่นดิมาขึ้นหุ่น รักษาเบสแล้วก็มาขึ้นหุ่นอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
พังตึกทิ้งเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาอยู่ในตึกเหรอ
จัดไป
เอาอยู่ในตึกเหรอ
ยิง
เอื้อแอกค่าขึ้นหุ่นได้
อันหนึ่ง
ไม่ใช่เว้ยรถรถเว้ย
อันหนึ่ง
เลือดยิงน้อยๆอยู่เดี๋ยว
อ้าวพี่โจ
เลือดยิง
ต้องเล็งหรือเปล่า
ต้องเล็กหรือเปล่า
ออน
อ๋อ
ออน
อะไร
โอ้โหปืนกากมากอะ
เปิดวิชั่นนั้นนะนะ
เปิดมีแค่นั้นนะนะ
เนี่ยยิงเป็นยิงออกมาจากจูเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย
อ้าวตายเฉย
จะ จะโดนชีมดตาย
จะโดนฉีกหมดตาย
เอื้อหมด หมด
เย
หม็ด
ด
เย้
หมด
เยเกอร์เย
เหยียบ
หมด
เกอร์
มดเออนี่ต้องให้สะสมการเหยียบมดหน่อย
เยเกอร์เยเกอร์
เอ้ยไม่หมด หมด
โอ้โห จำวันเลยจะหาเลยไหมเนี่ย
จำวันเลยจะหาเลยไหมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
หมดแม่งเอ้ยหมด
เดี๋ยวเดี๋ยว
เหนื่อยเว้ย
โอ้ยโดนกูลูกดอกไอ้เหี้ย
อ้าว ไม่น่ารอดว่ะลอง
โอ้โหกระเด็น
โอ้โหจะ
นั่นไงโดนกูอีกแล้ว
นั่นไง
พลังลดเป็นน้ำไอ้เหี้ย
คือตายแล้วตายอีกอะตอนนี้
จะตายแล้วตายอีกอะตอนนี้ เจเค
เชื่อไหมไม่มีอะไรกรอบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนเหยียบใจเย็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะโดนเหยียบใจเย็น
ตึ้ม
โอ้โห
จะตาย
เละ
โอ้โหโคตรเสี่ยวเลยตรงนี้
โอ้โหโคตรเสี่ยวเลย
ก็ตายอยู่แล้ว
นี่บ้านเบิร์นเกะกะขวางทางถล่มแม่งให้หมด
โอ้โห
มดบ้า
เบสอย่าเพิ่งยิงมดเบสอย่าเพิ่งยิงมดมันหมดแล้วเดี๋ยว เวลาเก็บของ
เนี่ยมันเลยอีกสองตัว
เนี่ยหมดเลยสองตัว
เยสฟื้นแล้ว
รักษามดเอาไว้
เย้แล้ว
ไม่มีพยาบาลเลยครับ
ยิง
จริง
เฮ้ยอยากได้มอเตอร์ไซค์ว่ะ
โอ้ยเหยียบตัวเอง
พี่โจยิงว่ะ
อ้าวโจฟื้นแล้วเหรอ
เดี๋ยวจะ ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
เดี๋ยวจะ ฟื้นแล้วฟื้นแล้ว
โจอย่าเพิ่งยิงใจเย็นๆ
ทำไมอะเกิดอะไรขึ้น
เก็บของก่อน
ทำไมเกิดอะไรขึ้น
เก็บของไอ้เบสยิงมันทำไม
โอ้โหตายเลย
ยิงพี่โจเว้ย
อ๋อ เก็บไม่เก็บของกันก่อนเนาะ
อี
พี่โจไม่เก็บไปดิ
ของเต็มเลย
ยิงพี่โจทิ้งซะ
ตายฮะ
เกมตกลงมันจะเป็นพระเอกหรือจะมาขำกันแน่ที่จะเอาไงกันแน่
เราลองเล่นเป็นพระเอกบ้างไหม
พระเอกค่ะ
พระเอกครับ
โอเคเป็นพระเอก ครั้งนี้ใครยิงคนตายโดนตบกระบาลแตกนะ
เอกอะ
ไม่เป็นไรไปขับมอเตอร์ไซค์แล้วกัน
นะ
นะ
ถ้าคุณผู้ชมทุกคนถ้าคุณผู้ชมนะครับเกิดสนใจจะเล่นกับพวกเรานะครับจะสามารถติดต่อได้ที่คุณเป็ดแสงนะครับ
คือจุดนี้
แต่สั่งรู้ไม่ใช่เป็นเสียง
แล้วเราจะเชิญแขกผู้มีเกียรติหนึ่งท่านนะครับผู้มีสิทธิพิเศษนะครับจะมาเล่นกับเราในครั้งหน้านะครับผม
แต่สั่งรู้ใช่ไหม
แน่นอนฮะ
ซึ่งที่พูดมาทั้งหมดนี้เป็นโปรเจกต์ที่ไม่มีวันเกิดขึ้นได้แน่นอน
แน่นอนฮะ
ทุย
โอ้โห
พูดถึงพี่อะไร
พูดอะไรคือก่อนอื่นครับต้องซื้อมาก่อนนะฮะ
คือคือก่อนอื่นต้อง
เออใช่ครับไม่ซื้อคงเล่นไม่ได้
ใช่โอเคครับสำ
พี่ก็พูดแปลก
โอเคครับ
ก็สำหรับวันนี้ขอพักแค่
ๆตอนนี้ก็ต้อง
ก็
นี้ก่อนนะ
ขอลาไปก่อนนะครับ
สำหรับวันนี้ขอพักแค่นี้ก่อนนะ
ฮะ
นะ
แย่งกันพูดทำเหี้ยอะไรนักหนาเนี่ยคุณสองคนเนี่ย ตกลงกันทีดิ เด็กดอก
เด็กชอบ
เดี๋ยว
โอเคครับก็เดี๋ยวขอ
เด็กดอก
โอเคครับ
จบ part
ไอ้เหี้ย
ก็เดี๋ยวขอ
นี้ไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ
จบ part นี้ไว้ก่อนแล้วกันนะฮะ
ก็สำหรับวันนี้ชาวแกน จีเอขอตัวลาไปก่อน
ก็สำหรับวันนี้ชาวแกน GOA ขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับบ๊ายบาย
ถล่มกันเองเย่
สวัสดีช่วย